นี้
สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะวันนี้ก็มานะคะ
มะยังพันเต
เป็นของนะแม่แม่ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
ปังสกุระจีวรานิ
ก็มีนะคะท่านแรกนะของนะ
จัปปริเวลานิ
ช่องพังยิงนิ่มของเรานะคะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ช่องพังนะโอปอแฟมิลี่นะคะ
โอโนชยามะ
ท่านที่สามนะคะ ก็คือคุณพ่อชลิตนะคะ
สาธุโนพันเต
ท่านที่สี่ก็คือนะคะ
ภิกขุสังโฆ เอตานิ ปังสกุระจีวรานิ
คุณแม่เยานะคะ คุณแม่เยา
สัปปริวรานิ
ที่เข้ามาสมทบทุนนะคะ
ปฏิคันหาต
ร่วมบุญในครั้งนี้นะคะแม่แม่จ๋า
ุ อัมมหากัง
คุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยจ้า
ทีฆรตัง หิตายะ
คุณพ่อสุรศักดิ์ด้วยนะคะ
ทุกขายะ
คุณพ่อสุรศักดิ์ด้วยจ้า
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าผ้าบังสกุล
ผ้าป่าผ้าบางสกุล
พร้อมเครื่องบริวาร
พร้อมเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี
แด่พ้ระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าป่า
ผ้าป่า
ผ้าบังสกุล
ผ้าบางสกุล
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
พร้อมพร้อมญาติของข้าพระเจ้า
พร้อมทั้งญาติของข้าพเจ้า
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ปู่ย่าตาทวด
ปู่ย่าตาทวด
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้ที่ทำการะ
ผู้ที่ทำการะ
ล่วงลับไปแล้วด้วย
ล่วงลับไปแล้วด้วย
หากท่านได้รับความทุกข์
หากได้ท่านได้รับความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านได้รับความสุข
หากท่านได้รับความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลและนานเทิน
กาลนาน
สาธุสาธุ ครับถวายเลยไปถวายเออถวายเออต้นเป็นหลักเออเออต้นหลักๆให้พระคุณเจ้าได้รับ จะได้แผ่เมตตา ไปถึงญาติของพวกเราที่เสียสละจตุปัจจัยทั้งหลายรับแล้วก็มานี้
ตู้ ตู้ก็ลองเนาตู้ กันเนาตู้ ไทยเนาเด้อ
เอามาเอามาวางตรงนี้มาวางนอกๆเอาเอาเอา
ฮะเนี่ยให้ถ่ายอยู่ ให้ถ่ายวิดีโอฮะ
เอา เออเดี๋ยวจะรอหยาดน้ำก่อน
ถ่ายโทรศัพท์อันเนานึโทรศัพท์อันเนานึ
เออรับแล้วถวายแล้วรอหยาดน้ำเออนั่นลวกแล้วลูกลูกแล้วเอาลวกแล้วเออเก็บดีๆดูดีๆ
ไอ้เกิดวิดีโอ
เออมามาส่ง เออละเออก่อนก่อน คือเราทำบุญเราทำใจเย็นๆให้สะอาดบริสุทธิ์ เออเอาถวายแล้วพระ เออเอาเอาวางไว้ตรงนั้นบ้างวางไว้ตรงนั้นบ้างเลยนิดหน่อยเออเราอยากน้ำ
ผ่านคือนึ
เออวางลงตรงนี้
อันไหนเวลาจีเรารีบแล้ว
เออเรารับพรแล้วเราก็ เอานั่งนั่งนั่งกินก่อน อย่าฝ่าแดด น้ำเย็นๆเออเอา
ให้รับพรก่อนนะท่านนะ
อัพ
รับพรก่อน มาตั้งใจก่อนนะรับพรด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโช ติระโสยถา จันโทสาภโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวัน เทขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจามุทาปจาย จตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยเสติทนังลาภาโส ขยาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โอเทยยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสติ ทุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภ ทุเตภวตุสัพพมังคลังรา ขเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวะพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ครับเอากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ผู้ใหญ่ก็มาเพิ่มเติม
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ นิดหนึ่งขอแจ้งยอดนะครับ สำหรับการถวายผ้าป่าในครั้งนี้นะครับก็เป็น ความร่วมไม้ร่วมมือของ จุ๊บแจงแฟมิลี่